Baby Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้มาพบกับหวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ 17 มกราคม 2566 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยรัฐบาลเนาะ จะเป็นหวยตารางนะคะ จะมี 3 7 8 0 4 แล้วก็ 1 เลข 5 เลขสุดท้ายนะคะ ทั้งหมดจะมี 7 ชุดเนาะแล้วเราก็จะเอาทั้งหมดมาจับ เป็น 2 ตัวบนนะคะ อาจจะทำเด่นบนให้ดูก่อนนะคะ จะมี 53 57 58 54 51 50 54 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเลข 0 นะคะ พอดีว่าแอดเขียนผิดนะ แก้ในคลิปแล้วกันนะคะ 04 01 03 07 08 แล้วก็ 37 38 34 31 เลขต่อไปก็จะเป็น 74 78 71 81 84 แล้วก็ 41 ค่ะ แล้วแอดก็จะนำตัวเลขดับมาตัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะมีเลขดับตัวไหนที่ไม่น่ามาบน แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบที่เลขที่แอดตัดไปก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะคะ จะมี 41 ที่ตัดออกเนาะ ตามด้วย 81 34 74 54 40 04 นะคะ ที่ตัดออกเนาะ ส่วนที่เหลือนี่คือเป็นตัวเด่นนะคะ แต่ว่ายังไม่ฟันธงว่าเด่นมากแค่ไหน จะมีคัดตัวเด่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีคัดตัวเด่นทั้งอีกครั้งหนึ่งเนาะ เลขเด่นก็จะมี 53 57 58 51 50แล้วก็ 08 0 38 78นี่กำลังหาอยู่นะคะว่าเด่นตัวไหนอีก 84 แล้วก็จะตัดตัวเน้นๆ 2 ตัวให้คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ 2 ตัวเน้นๆก็จะมี 2 ชุดเนาะ มี 38 กับ 78 นะคะ ที่ขีดเส้นใต้สีแดงเนาะ แล้วไอ้ก็จะเขียนกำกับว่าเน้นตัวเน้นนะคะ งวดนี้จะเป็นของรัฐบาลไทยวันที่ 17 มกราคมนะคะ แล้วก็สูตรล่างก็จะเอาตารางเดิมมาคัดนะคะ ก็จะมี 53 57 58 50 51 54 แล้วก็ 37 38 3 0 3 4 3 1 78 70 74 71 80 81 84 404 แล้วก็ 01 ลงท้ายก็ 41 เช่นเคยนะคะ เพราะว่าตารางเดียวกันเนาะ แต่อันนี้จะมาตัดเด่นล่างให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ เมื่อกี้เป็นเด่นบนไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเด่นล่าง 74 ตัดออก 37 ตัด 34 ตัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ตัวเด่นที่แอดเขียนไว้ จะดูอีกใบหนึ่งเนาะ 51 01 41 81 78 70 80 7 38 31 58 57 84 อันที่วงกลมนี้คือตัวเด่นนะคะคุณผู้ชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางช่องนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ